สวัสดีค่ะ วันนี้ไปไหว้เจ้าที่สวนนะคะกับคุณแม่ค่ะ เราจะเดินทางออกจากในตัวเมืองนะคะเจ็ดสิบกิโลค่ะ นี่บ้านคุณแม่ อ่ะไปกันเลยนะคะ ไปอำเภอเวียงสะสุราษฎร์ธานีค่ะ สุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี วันนี้เป็นสารถีค่ะ เพราะว่า ช่วงบ่ายอาจารย์มักจะง่วงไงฮะ ถ้าเป็นช่วงบ่ายอาจารย์จะง่วง อาจารย์อยากจะช่วยคุณแม่ขับก็เลยอ่ะเดี๋ยวขับตอนขามาแล้วกันนะคะ เราออกเดินทางจากในเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะเจ็ดสิบกิโลเจ็ดสิบโลนะออกไฟเขียวแล้วนะคะ อันนี้รถเข้าสวนนะคะสิบกว่าปีแล้วนะคะ รถคุณแม่ มีหลวงพ่ออะไรเยอะเลยนะคะจตุคามรามเทพก็ม
ไม่หลวงีพ่อทวดเลยหลวงพ่อทวด
อ๋อหลวงพ่อทวดเหรอคะเนี่ยวัดช้างให้เหรอคะ
ค่ะ
เกียร์ดูเป็นเกียร์เป็นเป็นเป็นเกียร์แบบว่า เป็นเกียร์แบบรุนนะคะ เกียร์รุนนะคะ รุนไปเลยนะคะ เกียร์เกียร์กระปุกเขาเรียกเกียร์ manual manual ภาคกลางเรียกเกียร์กระปุกนะอาจารย์ก็เพิ่งได้ยินจากเพื่อนนี่แหละเพื่อนบอกเกียร์กระปุก เกียร์กระปุกนะแต่ แต่ศัพท์คนใต้เรียกว่าเกียร์อะไรคุณแม่
ก็
เกียร์ธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
เออเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ โชคดีที่เป็นทางลาดยางแล้วนะคะ ปกติสวนแปลงอื่นนี่เป็นทางลูกรังนะทางลูกรังโอ้นี่ตากล้องถ่ายดีดีโอ้มีลำธารด้วยค่ะลำธารด้วย <laughs> มีลำธารด้วย ถึงหรือยังคุณแม่
โอ้ยังค่ะ
ยังเหรอคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่จำได้เหรออยู่ตรงไหนอะ
จำได้ค่ะ ต้องผ่านในตรงนี้ไปก่อนที่เนี่ยสะพานตรงเนี้ย
อันนี้เป็นถนนชลประทานนะคะเขาทำ
อืม
คลองชลประทานเมื่อก่อนถนนไม่มีนะตรงนี้อ่ะเมื่อก่อนมันจะเป็น
อ่ะดูต้นปาล์ม
เป็นนานะเป็น สมัยประมาณสักรุ่นคุณปู่คุณย่าจะเป็นนานะคะเอาทั้งยังคะคุณแม่คะ
เราต้องมีทุเรียนอยู่ด้านข้างน่าจะถึงแล้ว
ทำไมทุเรียน
ใช่ เลี้ยวขวาเลยวัน
นั่นไงสวนทุเรียน
เออเรามาฉีดพาคนมาฉีดหญ้าหญ้าตายดีนะ
เอาถ่ายไปสวนทุเรียนหน่อย
สวนทุเรียนโอ้สวนทุเรียน
อุ้ยตายแล้วตรงนี้ทางมันน้ำกัดเซาะเนาะ
อืม
ลงไปดีไม่ดีอ่ะ
มีมีเท่าแก่ทุเรียนนั้นด้วยหมายถึงว่า
อันนี้สวนทุเรียนนะคะ
เหมือนว่าทางลงอ่ะมันมัน
ของอาจารย์แปลงนี้ก็สวนปาล์มนี่สวนปาล์ม อันนี้ให้คนมาฉีดหญ้ารอบก่อนอ๋อมันฉีดด้านด้านหน้านี้ด้วยนะฉีดตายเรียบเลยวันนี้มาไหว้เจ้าที่ค่ะ นี่ทางบ้านดูต้นเฟิร์นนี้นะคะ เป็นต้นตระกูลเฟิร์นเนาะ ต้นไม้ในตระกูลเฟิร์นนะคะ มันสวยเหมือน อุ้ยสวยจริงๆเลย สวยเหมือนเขาให้ปุ๋ยมาเลยอ่ะ นี่ดูใบเขียวเลย สวยเหมือนเขาปลูกมันขึ้นมาเองนะคะเนี่ย แต่อันนี้น่าจะเป็นสบายนางหรือเปล่า นี่นี่ อันนี้เหมือนจะเป็นสบายนางนะ ส่วนบริเวณใต้โคนก็เป็นอีกพันหนึ่งนี่เป็นอีกพันหนึ่งนะมีหลายพันเชียวนะคะ สรุปคือ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะ <laughs> ใครใครต้องการเอาไปประดับบ้านนะคะ ก็มาขุดที่สวนอาจารย์ได้นะคะ อันนี้เป็นเป็นรากนะฮะเป็นรากอากาศของเฟิร์น นี่รากนี้กำลังงอกเลย
Okay.
กำลังงอกกำลังงอกแตกออกมาเลย อันนี้คุณแม่ค่ะ คุณแม่จัดสำรับไหว้เจ้าที่แล้วนะคะ เครื่องเส้นไหว้ก็ง่ายๆนะคะ มีมีหมากพลูเนาะ มีหมากพลู มีไก่นะคะ มีข้าวสวย มีเหล้าขาว มีน้ำค่ะ นี่ทางบ้านดูคุณแม่แป๊บเดียวได้ไปแล้วหนึ่งรูป <laughs> คุณแม่พาทางบ้านชมต้นเฟิร์นหน่อยสิคะเนี่ย
ก็เนี่ยต้นเฟิร์นก็ มันขึ้นเองไงมันอยู่ในกิ่งเนี่ย
สวยเนาะ
ช่องของต้นปาล์มต้นปาล์ม
เราน่าจะย้ายไปปลูกที่บ้านได้หรือเปล่าเนี่ย เราย้ายหัว เนี่ยมันมี มันมีเถาของมันอยู่อะเออ นี่นี่นี่มันเหมือนจะมีเถาเป็นอย่างเงี้ย เราน่าจะแบบ อาจารย์ชอบเฟิร์นนะ มันบ่งบอกถึงความชุ่มชื้นนะคะ แต่น่าจะต้องใช้เครื่องพ่นหมอกฟัน ใช้เครื่องพ่นน้ำแบบเป็นหมอกเนาะ เครื่องทำหมอก อันนี้เฟิร์นข้าหลวงนะคะ อุ้ย สวยอะแล้ว แล้วใบมันเหมือนเราใส่ปุ๋ยเลยทางบ้านดู มันมีความเขียว มันดูแล้วสมบูรณ์มากเลยอะ อาจารย์ว่าเราเราแงะไปได้นะตรงเนี้ยนะฮะ แต่ว่าปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละดีแล้ว อันนี้ศัพท์คำใต้เขาเรียกหัวเคลงนะ หัวหัวเคลงนะคะ มันเป็นปลวก เป็นจอมปลวกนะคะ อันนี้จริงต้องกระทุ้งออกนะตรงเนี้ย นี่ต้นนี้ยิ่งดกเลยนะฮะตัวเฟิร์นใบใหญ่ๆแผ่ๆเนี่ย สรุปวันนี้นะคะเรามาชม <laughs> เรามาชมต้นเฟิร์นกันนะ <laughs> วันนี้พาทางบ้าน พาทางบ้านมาชมเฟิร์นเนาะ เออ ที่ประเทศสิงสิงคโปร์เขาต้อง เขาต้อง เพาะปลูกขึ้นมานะคะอาจารย์ไป เที่ยวสิงคโปร์เมื่อสองปีที่แล้วที่สิงคโปร์นะคะเขาจะมีสวน ในฮอขนาดใหญ่นะคะเป็นโดมแก้วนะคะอาจารย์จำชื่อไม่ได้แล้วค่าเข้าก็เป็นร้อยนะแพงเชียว ซึ่งเขาก็จะจำลอง เขาอุตส่าห์ใช้งบมหาศาลนะคะเพื่อที่จะ เนรมิตนะคะให้ภายในโดมนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้แบบนี้นะคะอันนี้ของเราไม่ต้องใช้งบอะไรเลยนะมันขึ้นมาเองนะคะ สวยเชียวค่ะ ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยมีน้ำตกด้วยนะมีน้ำตกนะ อาจารย์ตั้งใจว่าจะมาอาบน้ำนะที่จริงอ่ะ กลัวอย่างเดียวเลยค่ะคือ สารเคมีจากสวนนี่แหละพวกยาฆ่าแมลงอ่ะมันจะลงไปในน้ำนี่แน่นอนเลยค่ะอาจารย์กลัวลงไปปุ๊บขึ้นมานะเดี๋ยวเปื่อยนะคะ ซับคำตายคือเดี๋ยวเป็ดเปื่อยนะคะอาจารย์ว่า มาอีกแปลงหนึ่งเป็นสวนยางพาราค่ะ เป็นสวนยางพารา นี่อาจารย์เข้ามาเลี้ยวหัว คุณแม่สมัยก่อนตอนนี้มันเป็นสวนผลไม้เนาะ ใช่ไหมคะ
มันก็
คุณแม่หันหันไปต้นลองกองหน่อยเอออันนี้ต้นลองกองนะฮะต้นลองกองอืม อาจารย์จำความได้ตอนเด็กๆเนี่ยคือคือสวนนี้เนี่ยอาจารย์ก็มาทำตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ ถนนมันค่อนข้างจะแคบขอถ่ายถนนบ้างค่ะ เมื่อกี้ไปกลับรถ แต่ในสวน จอดไม่ได้นะคะไม่ได้ทำถนน ไม่ได้ทำถนนเข้าไป
ปกติเข้าอีกทางเนี่ย
อุ้ยทางนั้นหมาเห่า
ค่ะ
ปกติคุณแม่พาไปทางหมาเห่าอาจารย์ไม่เอาค่ะเดี๋ยวหมามามาฟัดเราไม่คุ้มนะคะดิฉันอุตส่าห์ เอ่อไปทำหน้ามาจากเกาหลีนะคะ กระท้อนต้นนี้สูงมากเลยนะคะ ไอ้นี่เป็น ที่ดินของอีกเจ้าหนึ่งค่ะ เจ้าของชื่อคุณยายหนูนะคะ อาจารย์จำได้เพราะว่าอาจารย์มาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่จำความได้เนี่ย คุณแม่ก็คุณแม่กับคุณพ่อสมัยก่อนแกก็มาทำสวนแปลงนี้แล้วนะคะ อันนี้ของคนอื่น อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งที่เตียนเตียนอีกเจ้าหนึ่งของคุณครู คุณครูที่เป็นเพื่อนคุณแม่ ยุงตอมหน้า สมัยก่อนเสาร์อาทิตย์นะคะต้องมาสวน คุณแม่จะพามาสวน แกจะมีโปรแกรมและ เดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะไปสวน เราจะมาใส่ปุ๋ย อ่ารอบนี้เราจะมาเอ่อแผ้วนะคะ เอาพระมาแผ้วถางนะคะ รอบนี้มาใส่ปุ๋ยเป็นต้นนะคะ เมื่อก่อนมีทุเรียนด้วยนะคะ แต่มัน คือบอกตรงๆนะคะ เรามาปลูกผลไม้ที่ไกลบ้านเนี่ย เราไม่ได้มาดูโดยตรงแบบนี้มันขโมย คนลัก ศัพท์คำใต้คือคนลักคนขโมย ก็เลยมาปลูกยางจบยางเนี่ย ลูกจ้างเข้ามาตัดทุกวันทุกวันเราไม่ต้องมาดูแล แต่ถ้าเป็นผลไม้มันไม่ค่อยได้ผล อย่างมังคุดของของอาจารย์เหมือนกันนี่มังคุดต้นข้างหลังเนี่ย มังคุดนี่ก็ไม่ค่อยได้ผลนะคะ ถึงเวลานี่ก็คือว่าหน่วยพิเศษนะคะ มาช่วยดูแลนะคะ <laughs> หน่วยช่วยดูแลพิเศษนะคะ โดยเราเนี่ยไม่ได้ รายได้เลยนะคะ จากจุดนั้น แต่เราก็เว้นไว้เป็นเป็นเขตแดนนะคะ โอ้ยสมัยก่อน สมัยอาจารย์ อยู่ประถมเนี่ยนะคะ มันก็ยังเล็กๆอยู่ โอ้มีทุเรียนหลงอยู่หนึ่งต้น เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูต้นทุเรียนหลงอยู่หนึ่งต้น ทุเรียนเนี่ยอาจารย์เป็นคนมาปลูกเลยค่ะ มาปลูกตอนอยู่ ประถมแหละป หกปห้าปหกตอนนั้นนะคะ แล้วก็มีลองกอง เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปดูต้นทุเรียนกันค่ะ มีรถที่ไหนเหรอแม่นี่มันติดตายแล้ว เมย์เรียนตอนนี้แค่มันยังเลืออยู่ โอ้ยนี่คุณแม่ถามอาจารย์ว่ามีลูกหรือเปล่า มีโละไม่แม่วะ มีโละแต่ไหนนี่มันติดตายแล้ว ลำบากทางบ้าน เรามาสร้างสวนผลไม้ โดยที่เราไม่ได้มีลูกจ้างอยู่ หรือว่าเราไม่ได้มาอยู่เองนี่นะคะ เนี่ยถึงเวลามันจะมีหน่วยเฉพาะกิจ นะคะซึ่งเอ่อ จะมาในยามวิกาลนะคะ <laughs> หรือ มาในเวลาเคอร์ฟิวนะคะเคอร์ฟิว <laughs> เนี่ยยิ่งช่วงเคอร์ฟิวนี่เข้าทางมาเลย หน่วยเฉพาะกิจก็จะมาเก็บเกี่ยวนะคะ โดยที่ว่าเราไม่ได้ผลประโยชน์เลยค่ะ อันนี้ต้นลองกองอุ้ยมันสูงมากเลย มันพยายามที่จะยืดตัวเพื่อรับแสงนะคะ เพราะว่า มันต้องการแสง แล้วมันอยู่ในร่มอยู่ในร่มต้นยาง อาจารย์จำได้หมดนะคะ เพราะว่า <laughs> มาทำตั้งแต่เด็กๆ เมื่อก่อนก็มาทำกับคุณแม่ตั้งแต่เด็กๆ โลชาวสวน